ดีค่ะ วันนี้ทางทีมงาน P&N Koi นะคะ ก็เดินทางมา ดูแลรักษาปลาที่บ้านลูกค้าย่านรัตนาธิเบศร์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นโดสที่สามนะคะ โดสสุดท้ายของการรักษานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าตัวน้องคาราชิเนี่ยแผลเก่าที่อาการโคม่าและหนักมากๆเลยเนี่ยพอฉีดยาไปสองโดสแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นโดสที่สามเนี่ยแล้วแยกออกมารักษาที่บ่อผ้าใบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะคะ ว่าอาการน้องเนี่ยดีขึ้น บ้างไหมแล้วก็แผลลดลงไปเท่าไหร่นะคะที่น้องสลบนะคะ เราก็นี่จะดูได้เลยว่าแผลน้องคาราชิเนี่ยอาการดูดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะตอนโดสแรกเนี่ยใต้ท้องกับครีบเนี่ยจะเปื่อยแล้วก็เป็นแผลที่ใต้ท้องนี่หนักมากๆเลย แต่คือนี่ก็ยังเหลืออยู่จุดหนึ่งนะคะ เราก็ทำการเอาใบมีดเนี่ยขูดต่อแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดยาไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการแช่ยาไปให้ครบโดสนะคะ ตามที่กำหนด ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยอาการน้องเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ดูดีกว่าโดสแรกมากๆเลยค่ะ แล้วพอเนี่ยเราขูดแผลเสร็จแล้วนะคะ เราทำการเนี่ยทาเบตาดีนลงไปนี่ก็คือทาเบตาดีนไปแล้ว แล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฉีดยากันนะคะ ที่เห็นน้องสลบอย่างนี้นี่ไม่ต้องตกใจนะคะ เราใช้ไอยาสลบปลาสูตรสมุนไพร P&N Colon ของทาง P&N Koi นะคะ ซึ่งตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อน้องปลาแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฉีดยากันนะคะ เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแผลเนี่ยใต้ท้องเนี่ยดูดีขึ้นมากเลยค่ะ คงคีบก็ดูดีขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นจากโดสแรกมากๆเลย แต่ก็ยังต้องให้แช่ยาไปอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อให้เนื้อที่หายไปเนี่ยฟื้นฟูกลับขึ้นมาก่อน
แค่ยากน่าจะน่าจะหายแหละ
อืม แล้วนี่เราก็จะเริ่มทำการฉีดยากันเหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ดึงตัวยา Tipkin บวกวิตามินนะคะ ตามตัวไซส์ปลานะคะ อย่างตัวเนี้ยไซส์ แปดสิบ เซนเราจะดึง Tipkin อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ซีซีนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยเราดึงวิตามินบำรุงให้เต็มหลอดได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ฉีดลงไปที่โคนตุ่มนิ่มๆนะคะ ใต้โคนครีบเลยนะคะ ค่อยๆนะคะ แทงขึ้นไปประมาณตรงที่หัวนะคะ ใช้มุม สี่สิบห้า องศา นี่แค่เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้องเนี่ยกลับลงไปแช่ในบ่อผ้าใบเหมือนเดิมนะคะ เพื่อควบคุมคุณภาพน้ำให้สะอาด แล้วเดี๋ยวก็ทำการลงยาตามหลักที่ P&N Koi ได้ทำไปนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปลาป่วยนะคะ ต้องการให้ P&N Koi เข้าไปดูแลนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ P&N Koi ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้ง เว็บ ไลน์ แอด นะคะ หรือเป็น Facebook นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ